ใส่เสื้อคู่แต่หน้าขี้
ใส่เสื้อคุดแต่หน้าแคลก
หนูว่ามันหลวมไปอะค่ะ
เสื้อก็เก่าหน้าก็แก่
สร้อยแดงแต่หน้าด้าน
หนูว่าไม่ค่อยสวยอะ
เสื้อกล้ามแต่หน้าเกลียด
รองเท้าแตะแต่หน้าเตอะ
พี่น่าจะเหมาะกับสีดำมากกว่านะหนูว่า
หัวหยองแต่หน้ายุ่ย
อุ๊ย
พี่น่าจะเหมาะกับแว่นอันนี้นะ พี่ลองใส่ดู
เอาไว้มาแล้ว แว่นหนา ตัวก็เหนียว
เออแว่นพี่บุญรอดไม่ค่อยเข้าเลยอะ
เสื้อฟ้าแต่หน้าเฟะ